ผมวันนี้เรามาทำอะไรกินกันครับแม่
ใช่ ค่ะก็ส้มตำค่ะ
ก็วันนี้ก็จะมีปลาหมึกด้วยครับทุกคนก็มี
แล้วก็แคบหมู
แคบหมูนะฮะ
แคบหมูลูกถ้าแคบหมูแล้วของแม่
แคบหมู นี่คือตำเองใช่ไหม
ใช่ตำเองค่ะ
ขอลองชิมมันนะฮะ
ไม่อยากบรรยายว่าตอนตำหัวฟูขนาดไหน
แล้วก็จะกินเส้นนะฮะ เอาเลยครับผมสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม
สวัสดีจ้า
วันนี้นะฮะอยู่กับช่องสายฝนนะครับผมแล้วก็น้องพีรพงษ์นะครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกินกันครับแม่
ใช่ ค่ะก็ส้มตำค่ะ
เป็นอาหารที่เรากินบ่อยที่สุดเลยนะ
ใช่
คือแบบอาทิตย์หนึ่งจะต้องมีอ่ะส้มตำ
ใช่แล้ว
นะฮะก็วันนี้ก็จะมีปลาหมึกด้วยครับทุกคนก็มี
แล้วก็แคบหมู
แคบหมูนะฮะ
แคบหมูลูกถ้าแคบหมูแล้วของแม่
แคบหมู แล้วก็มีสองเส้นนะฮะผมทั้ง
มีเส้นเล็กกับเส้นขนมจีน
เส้นเล็กกับเส้นขนมจีนนะฮะ
น้องพีเป็นคนชอบกินเส้นเล็กลวกกับส้มตำ
ใช่ ผมชอบกินเส้นเล็กมากนะครับผม
แล้วก็ผักบุ้งค่ะ
ใช่ฮะ
ผักบุ้งอ่อน
จัดไปผมหิวแล้วตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะลองทานกันฮะ
ๆใช่ ปลาร้ายั่วยวนมาก
ใช่แล้วก็มีปลาร้าตัวด้วยนะนี่ทุกคน
อ่า
ปลาร้าเป็นตัวอันนี้ตำเองใช่ไหมฮะ
มันเป็นโลโก้ของเราเลย
นี่คือตำเองใช่ไหม
ใช่ตำเองค่ะ
ขอลองชิมมันนะฮะ
ไม่อยากบรรยายว่าตอนตำหัวฟูขนาดไหนโป้งเป้งโป้งเป้งกลงเกลงโอ้โหแบบ
อร่อยมาก
อร่อย
แล้วก็จะกินเส้นนะฮะเส้นที่ผมชอบจะเป็นเส้นเล็ก
ไปเล็กคลุกน้ำมันนิดนึง
อร่อยมากทุกคน
ผักบุ้งอ่อน
ใครที่อยู่ทางบ้านนะฮะทำตามได้นะครับ
ๆกรอบมากบุ้งเราเด็ดมาก็แช่น้ำแป๊บหนึ่ง
ปลาหมึก
อร่อยค่ะ
มีไหมฮะ อร่อยทุกคนอร่อยมากดูฮะดูเส้น
ค่ะ
ไม่มีการตัดนะฮะ นี่เลยฮะทุกคน จิ้มกับส้มตำนะฮะ
อืม เขาบอกว่าบุ้งอร่อยมาก
อร่อยมากเอาปลาหมึกสักอันหนึ่งนะฮะเอาหนวดแล้วกันนะหนวดนะฮะดูฮะ
เขาบอกว่าอร่อยมากอยากให้รับรู้
เอาพร้อมกับขัดหมูครับ
อยากให้รับรู้กลิ่นเหมือนเราจังเลยแบบปลาร้าหอมมาก
อร่อย
อือหือ
ดูว่าผ่านเลยนะ จริงๆชอบกินที่เส้นเล็กที่สุดละ เพราะมันอร่อยสุดชอบจุ่มไว้กับอันนี้เลยนะส้มตำ
ใช่
ทำกินแล้วสองคนสบาย
คือน้องเพียวกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ก็เลยไม่ได้มาร่วมแจม
ไม่ต้องห่วงครับ คนทางบ้านนะฮะอยากทำตามได้เลยนะฮะ
ตำเอง
ส้มตำไม่ตำมาก็ได้นะแต่ผมจะเน้นไปทางปลาร้านะฮะเพราะว่าปลาร้าชอบสุดแล้ว
ดูหน้าเลยคะหน้าคงไม่ใช่คนกทมแน่นอน
อร่อยมากครับ
ไม่อร่อยจังวะ เผ็ดนะเนี่ย
ครกนี้ใส่พริกกี่เม็ด
กูจำไม่ได้กูขยุ่มเลย
<laughs> ปากขยุ่มพริกอยู่นะฮะไม่ต้องห่วงครับทุกคนคนเราสองคนนะฮะคุณแม่กับคุณลูกนะฮะ
อยากให้เราไปกินที่ไหนสปอนเซอร์ก็มา
ใช่นะฮะ
เราถนัดแดกค่ะ
<laughs>
ไม่อร่อยอย่างนี้วะใครทำวะ
คุณแม่สายฝนนะฮะ
แต่เผ็ดวะ
ส้มตำถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะฮะ
ตำเองกินเองนักเลงพอ
นี่ฮะมันมีพริกด้วยนะทุกคนนะ
พริกแบบพริกแห้งเลยนะคะพริกสดด้วย
ทั้งสดทั้งแห้งฮะคือแบบรวมไปเลยครับ อร่อยจริงๆนะทุกคน
เผ็ดสำลัก
คือกินแล้วก็จะหยุดกินไม่ได้นะเรื่องจริงนะ
หยุดกินเผ็ดค่ะ
อร่อยจริงเกินคำบรรยายนะทุกคนอยากให้ทุกคนแบบได้มาลองกินมากเลยอะ
ตำเองตำเองอร่อยมาก
อร่อยอร่อยเราสั่งส้มตำฮะคือแบบเวลาไปงานลิเกใช่ไหม
น้องพี่จะไม่กินเปรี้ยวเยอะไม่กินเปรี้ยวปิ๊ก
ชอบแบบ ใช่
ชอบกินเปรี้ยวนัวๆก็ใส่ทั้งมะขามมะนาวถ้ามะนาวอย่างเดียวก็จะเปรี้ยวโดด ก็ใส่ทั้งมะขามมะนาว
มันก็จะมีขนมจีนนิดหน่อยครับน้ำจิ้มใส่ไปเลยนะ
เอาที่หนูถนัดเลยลูก
อันนี้ไม่ใช่ตำซั่วนะฮะเราคลุกกับขนมจีนไปครับ
เออเราไม่ใช่ตำซั่วแต่เรากินกันมั่วเลย
ตำมั่วใช่ไหม
เลยกลายเป็นตำมั่ว เส้นเล็กนี่มันนุ่ม
อร่อยจริงๆนะส้มตำเนี่ยเราไปกินตามงานก็อร่อยนะบางร้านเนาะอร่อยมาก
ที่ไหนก็อร่อยค่ะขนาดแต่งตัวลิเกกินยังอร่อยเลยพี่
ใช่เพราะไม่เป็นของทอดไปแล้ว
ต้องถอดเครื่องลิเกก่อนถึงจะกินได้แต่เรากินได้ค่ะ
ร้อนนี่เลย เรากินทั้งแบบลิฟเลยนะ
ไม่กินอย่างอื่นมากๆแล้ว
นี่ชอบที่สุดคืนนี้ฮะ
ใช่
เส้นอ่ะบางคนก็ชอบหมี่บางคนก็ชอบขนมจีนล้วนๆแต่ผมชอบ
แคบหมูอร่อย
เส้นเล็กมาก อร่อยที่สุดอะจริง ต้องแย่งกันกินอย่างเงี้ยฮะถึงจะอร่อย อร่อยมากๆเลยทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองกินมากเลยครับ
ขนาดเปิดแอร์เนี่ย ยังร้อนขนาดนี้ตอนนี้ก็กลิ่นปลาร้าก็อบอวลเต็มห้องแอร์ไปเลยค่ะ อยากไม่ให้รับรู้
ความอร่อยใน ตอนนี้
ฟินมาก
ก็คือ คืนนี้ไม่ต้องกินอะไรละจบเลยส้มตำอย่างเดียว
เราเรียกได้หลายอย่างตำถาดตำทะเล ตำซั่วตำมั่ว
ตำอะไรก็แล้วแต่ละอร่อยหมด อร่อยมากๆฮะทุกคนเป็นเมนูที่ชอบกินที่สุดในโลกครับ รองจากกุ้งแช่น้ำปลาก็คืออันนี้ละ เดี๋ยวหลังฮะจะทำกุ้งแช่น้ำปลาให้ทุกคนได้ดูกัน
เราแดกกันหมดถาดนี่ครบไม่ได้เลยนะ
<laughs> อยากให้ทุกคนมาลองกินมาก มันอร่อยมากๆเลยฮะ อร่อยจริงทุกคน สงครามสงบแล้วฮะ โอเคครับทุกคนอร่อยมากฮะแล้วก็เริ่มเผ็ดแล้ว เนี่ยส้มตำมาแปลกอะถ้าหยุดกินปุ๊บแม่งเผ็ดเลย
ง่ายๆ
แปลกปะ อร่อยมากครับทุกคนกินยังไงฮะอร่อยแล้วก็เหนื่อยฮะ
ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ แดกไปวันๆค่ะ
ใช่ครับผมในคลิปนี้นะครับอุ้ย
แต่คลิปนี้กำลังกินกระทกกระทอกอะ
หก โอเคครับทุกคน คนที่เข้ามาดูนะฮะ ดูจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะคนที่อยากลองทำนะฮะไปลองทำได้เลยฮะ วันนี้มากินให้ทุกคนได้ดูกันว่า มันอร่อยแค่ไหนฮะ
น้ำ
ซึ่งอร่อยมากๆ เริ่มเผ็ดแล้วเนี่ย
กูเผ็ด ดูปากรัชชานะคะกูเผ็ด
กูเผ็ด อร่อยมากครับทุกคน ทั้งส้มตำทั้งเส้นเล็กผมชอบกินเส้นเล็กกับปลาหมึกมาก แล้วก็เดี๋ยวหลังนะฮะจะทำกุ้งแช่น้ำปลาให้กิน ให้ทุกคนได้ดู
เป็นเมนูที่น้องพีชอบ
แล้วก็อยากให้ทำอะไรนะฮะ คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ อยากกินอยากอะไร
ใช่ หรือว่าจะให้เราไปชิมที่ไหนก็
คือถ้าไม่ได้แคบหมูนะคลิปเนี้ยผมบอกเลยเผ็ด อร่อยมากครับทุกคนใครอยากไปทำตามลองทานอะไรก็ได้แบบลองทำตามได้เลยนะฮะ
อืม
หรือว่าง่ายๆนะฮะใครทำส้มตำไม่ได้นะฮะก็ไปซื้อส้มตำมาครับผมนั่นแหละแล้วก็ลวกมาม่าก็ได้
อืมใช่ ถูกต้อง ใครทำไม่ได้ก็ไปซื้อ มึงพูดง่ายเนาะใช่ใครอยากแดกต้องไปซื้อค่ะ
ใช่ครับผม
เราจะได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ใครทำไม่ได้นะฮะก็ไปซื้อนะครับผม เพื่อใครก็อยากกินตามไง แล้วแบบตอนนี้มันแบบไม่ทันอะไรเงี้ย
เอาไว้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวหิวกูกินต่อได้
โอเคนะฮะทุกคน
แต่ตอนนี้คือเผ็ดแล้ว และอิ่มด้วยค่ะ พี กรอบทะลุกล้องเลยนะมึงอะ
ตามนี้นะครับทุกคน
พระเอกเลยเนี่ยแคบหมู
ยังไงนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปฮะจะมาทำอะไรกินกันไว้เจอกันครับคลิปต่อไป
อะไร
คลิปนี้
คลิปนี้
เราขออนุญาตไปเพจก่อนนะฮะทุกคน
ได้
ไปแล้วฮะทุกคน ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย อร่อยมาก